ปลุกเสน่ห์ในตัวคุณด้วยจิตวิทยาจากงานวิจัยระดับโลก นั่นคือการรักตัวเองค่ะ การรักตัวเองไม่ใช่คำสวยหรูค่ะ มันคือปุ่มเปิดโหมดเสน่ห์ที่คุณสามารถกดได้จริง วันนี้ทีน่าจะให้ ห้า กลไกจิตวิทยาที่ทำให้คนมองคุณต่างไปเลยตั้งแต่วันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาฟังเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ชื่อทีน่าค่ะ ภารกิจของทีน่าคือการช่วยให้ผู้คนก้าวเข้าสู่พลังที่แท้จริงในแบบของตัวเอง รักตัวเองแบบลึกซึ้ง พัฒนาตัวเองและกล้าที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ถ้านั่นคือสิ่งที่คุณกำลังมองหาทีน่าอยากให้คุณกดติดตามช่องนี้ไว้ และอยู่เป็นเพื่อนอัปเกรด mindset ไปพร้อมๆกันนะคะ มาตรฐานความสวยใครเป็นคนตั้ง เคยสงสัยไหมคะ ใครกันแน่ที่เป็นคนถือไม้บรรทัดมาวัดว่าแบบเนี้ยคือสวย แบบเนี้ยคือผ่าน จริงอยู่นะคะว่าเราจะหนีมาตรฐานความงามแบบ basic ไม่พ้นเลย แต่นี่คือสิ่งที่ทีน่าอยากให้ทุกคนลองสังเกตแล้วก็หยุดคิดตามดูนะ มาตรฐานความงามที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันไม่เคยอยู่กับที่เลยค่ะ ลองย้อนกลับไปนะยุคยุคของทีน่าเนี่ยทุกคนต้องขาวขาวราวกับกระดาษถึงจะดูดี แต่พอมาอีกยุคนึงเนี่ยผิวแทนบ่มแดดกลับกลายเป็นนิยามของความแพง สมัยหนึ่งปากต้องบางกระจับ แต่เดี๋ยวนี้ให้ใครก็อยากมีปากอิ่มฟูดูสุขภาพดี มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เห็นอะไรไหมคะ นั่นแปลว่าความสวยไม่ใช่กฎเหล็กที่มันสลักไว้จุดใดจุดหนึ่งอะแต่มันคือเป้าหมายเคลื่อนที่ มันเปลี่ยนไปตามกระแสลม ถ้ามันดิ้นได้ขนาดนี้ทำไมเราถึงยอมให้ไอ้ตัวเป้าเคลื่อนที่เนี่ยมาทำหรือมากำหนดคุณค่าในตัวเราล่ะคะ ในเมื่อจริงๆแล้วอำนาจในการตัดสินใจว่าเราจะสวยแค่ไหน มันควรอยู่ในมือเราต่างหาก ข้อแรกเลยนะคะ คือเปลี่ยนจากปมด้อยให้เป็น Signature งานวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า The Pratfall Effect คนเราเนี่ยไม่ได้หลงเสน่ห์ความ perfect ค่ะ เราหลงเสน่ห์ความมั่นใจที่กล้าจริงแม้จะมีตำหนิ เมื่อก่อนทีน่าเคยเป็น เป็นคนที่ไม่ชอบสีผิวตัวเองเลย ไม่กล้าทำกิจกรรมอะไร ไม่กล้าออกไปไหน ทีน่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ราศีหมอง เราจะรู้สึกเราเป็นจุดด่างพร้อยอ่ะ เรา เราไม่เข้ากลุ่มเลย คำพูดที่มันเจ็บที่สุดอ่ะ มันก็มาจากคนใกล้ตัวหรือเพื่อนบางคนอ่ะ แล้วเขาก็แชทมาว่าทีน่าเราไม่เคยเห็นใครดำเท่าเธอเลยนะ เธอคือที่สุดในประเทศไทยแล้วมั้ง ตอนนั้นมันพังมาก พังจนไม่อยากมองกระจกเลยอะ คำถามคือเราจะยอมหายไปพร้อมกับความเกลียดตัวเอง หรือว่าเราจะลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของชีวิตที่สวยที่สุดในแบบที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้ ทีน่าเลือกอย่างหลังค่ะ แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์ที่แพงที่สุด มันคือการเลือกขออนุญาตเพื่อจะเป็นตัวเอง ทีน่ามองผิวตัวเองแล้วก็แล้วก็ยอมรับมันนะคะ แล้วยังไงอะนี่มันผิวที่ได้จากพ่อ มันคือสายเลือด มันคือ ดี เอ็น เอ มันคือพันธุกรรม มันคือตัวตนเรา แล้วจะยังไงต่อ เราจะยอมทิ้งโอกาสดีๆในชีวิต เพียงเพราะแค่เราไม่ได้ขาวตามใจคนอื่นหรอ พอมันเริ่มจากคำว่ายอมรับอะค่ะ พลังงานมันเปลี่ยนทันที คนที่มีความมั่นใจแต่ว่ากล้าเปิดเผยความผิดพลาดหรือข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆ กลับดูมีเสน่ห์แล้วก็น่าดึงดูดกว่าคนที่ดู perfect ไปหมดทุกอย่าง อันยาเทเลอร์จอย นางเอกหน้าเก๋จาก The Queen Gambit ผู้หญิงที่สวยราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดคนนี้ค่ะ ครั้งหนึ่งเธอเคยเกลียดการส่องกระจกไปเลย เพียงเพราะคำวิจารณ์เรื่องดวงตาที่ห่างกันของเธอค่ะ แทนที่เธอจะไปศัลยกรรมเพื่อทำให้ตาเธอดูชิดขึ้นใช่ไหมคะ อัญญาเลือกที่จะยอมรับมันอย่างสนิทใจ แล้วก็ใช้ดวงตาคู่นี้ละค่ะ present การแสดงที่ทรงพลังจนดวงตาที่ถูกเคยล้อว่าเหมือนปลาเนี่ย มันกลายเป็นดวงตาที่คนทั้งโลกบอกว่างดงามราวกับงานศิลปะ เป็นจุดเด่น เป็น signature ทำให้เธอกลายเป็นแฟชั่นไอคอนระดับโลกที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ เมื่อไหร่ที่คุณเลิกมองว่าตัวเองมีข้อผิดพลาด แต่ยอมรับว่านี่คือความ unique พลังงานรอบตัวคุณจะเปลี่ยนจากความระแวงเป็นความแพง แบบที่อัญญาทำ How to นะคะ เลิกมองจุดที่คุณไม่ชอบ แต่ให้มองมันเป็น signature เมื่อคุณยอมรับมันอย่างสนิทใจ พลังงานจะเปลี่ยนจากความระแวงเป็นความแพงทันที เพราะคุณคือต้นฉบับที่มีชิ้นเดียวในโลก ทีน่าโดนถามบ่อยมากว่าทำยังไงให้คนอื่นปฏิบัติกับเราเหมือนเราเป็นคนมีเสน่ห์ หรือทำยังไงให้คนเกรงใจแล้วก็ให้เกียรติเรา คำตอบจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ปากของคนอื่น แต่มันอยู่ในสมองของเราเองค่ะ ในสมองมนุษย์มีระบบหนึ่งที่เรียกว่าเซลล์ประสาทกระจกเงา งานวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า Mirror Neuron ทีมวิจัยของดรจาโกโม ริโซรัสติ ค้นพบว่ามนุษย์ถูกออกแบบมาให้สะท้อนอารมณ์และก็การกระทำของคนตรงหน้าโดยอัตโนมัติ basic ที่สุดเลยนะ เวลาที่คุณเห็นคนหาว คุณจะอยากหาวตาม โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมันหาวอัตโนมัติ หรือทารกอะค่ะ แลบลิ้นตามพ่อแม่ได้ เพราะว่าสมองกำลังเลียนรู้ด้วยการเลียนแบบ สมองเราอ่านอารมณ์ก่อนที่เราจะคิดซะอีกค่ะ แล้วมันเกี่ยวกับเสน่ห์ยังไงใช่ไหม ลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าวันนี้คุณเดินเข้าห้องด้วยความคิดลึกๆว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่น่าสนใจ ร่างกายคุณน่ะ มันจะห่อไหล่ ห่อไหล่โดยที่ไม่รู้ตัว สายตาจะหลบคนนั้นหลบคนนี้ เสียงก็จะเบาลง คนรอบข้างจะรับรู้ความรู้สึก ไม่ใช่ว่าเขารู้สึกไม่ดีนะคะ แต่สมองเขาก็สะท้อนอารมณ์ของคุณ สุดท้ายเขาจะถอย แล้วคุณก็จะยิ่งเชื่อ ว่าเห็นไหมฉันไม่มีเสน่ห์จริงๆ แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยน เปลี่ยนตั้งแต่หน้ากระจกที่บ้านเลยค่ะ ถ้าคุณพูดกับตัวเองว่าฉันเนี่ยมีเสน่ห์ นี่คือลายเซ็นของฉัน นี่คือร่างกาย แววตาคุณจะนิ่ง คนอยู่ใกล้จะสบายใจว่าผู้หญิงคนนี้มีพลัง เพราะคนอื่นไม่ได้สะท้อนหน้าตาเราค่ะ เขาสะท้อนความรู้สึกที่เราแบกเข้าไปในห้อง How to ทำได้ใน สิบห้า วินาทีเลยนะคะ ก่อนออกจากบ้าน หยุด สอง วิ สบตาตัวเองในกระจกแล้วพูดชัดๆว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองสวยในแบบที่เป็น ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีเสน่ห์ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะความมั่นใจติดต่อกันได้ และมันเริ่มจากคุณก่อนเสมอค่ะ เคยสงสัยไหมคะ ทำไมบางคนเหมือนมีโอกาสดีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ใช่โชค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันคือระบบคัดกรองความสนใจ งานวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า อาร์ เอ เอส สมองคุณเห็นสิ่งที่คุณย้ำกับตัวเองบ่อยที่สุด ถ้าคุณป้อนว่าฉันไม่ดีพอ สมองคุณจะขยันหาหลักฐาน มาให้ซ้ำๆๆๆ ถ้าคุณป้อนว่าฉันมีเสน่ห์ สมองก็จะเริ่มเห็นรอยยิ้ม เห็นโอกาส เห็นพื้นที่ของตัวเอง วันหนึ่งเราจะเจอข้อมูลเป็นล้าน แต่ว่าสมองเราจะรับได้แค่ส่วนหนึ่ง ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ ถ้าคุณอยากใส่เสื้อสีเขียว อยากได้เสื้อสีเขียว วันนั้นคุณจะเห็นสีเขียวเต็มไปหมด ถ้าคุณเดินเข้าห้องพร้อมกับความคิดว่าฉันไม่น่ามอง ไอ้เจ้า อาร์ เอ เอส เนี่ยจะพาคุณไปโฟกัสแต่สายตาที่เมิน แล้วก็มองข้ามรอยยิ้มเล็กๆที่มีอยู่จริงๆ คุณเลยยิ่งมั่นใจว่าเห็นไหมไม่มีใครชอบฉัน แต่ถ้าคุณจูนคลื่นในสมองคุณใหม่ว่าฉันมีเสน่ห์ในแบบของฉัน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นคำชม เห็นคนที่อยากคุย เห็นโอกาสที่มันเคยเดินผ่านตาคุณไปเฉยๆ เพราะว่าสมองคุณกำลังเปิดรับหลักฐานใหม่ เปลี่ยนคำถามกับตัวเองค่ะ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันไม่สวยเหมือนคนอื่น ให้ถามว่าวันนี้เสน่ห์ของฉันไปแตะตาใครบ้างหรือเปล่า วันนี้ผู้หญิงที่มั่นใจแบบฉันจะเจอเรื่องดีอะไรบ้าง แล้วคุณจะเห็นเลยว่าสมองจะเริ่มพาคุณไปเจอคำตอบเองค่ะ และนี่แหละค่ะ พอความเชื่อข้างในเราเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน คนตอบสนองเปลี่ยน สุดท้ายโลกภายนอกจะสะท้อนในแบบใหม่ ข้อสี่นะคะ ดีและเก่งเนี่ยเป็นสูตรลับเสน่ห์ที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ ทำไมบางคนเดินเข้ามาในห้องแล้วทุกคนพร้อมจะพร้อมใจกันหยุดฟัง ไม่ใช่เพราะว่าเขาแต่งตัวดูแพงที่สุดหรือว่าเสียงดังที่สุด แต่เป็นเพราะเขามีรัศมีรังสีบางอย่างที่มันทำให้คนรู้สึกทั้งรักแล้วก็ทั้งเกรงไปพร้อมๆกัน งานวิจัยระดับโลกนะคะ พบว่าคนจะเชื่อใจคุณก่อนแล้วค่อยเชื่อความเก่งของคุณ คนที่ไม่รักตัวเองมักพยายามเก่งเกินไป หรือพยายามทำตัวน่ารักเกินไป แต่คนที่มั่นคงในตัวเองจะ balance ทั้ง warmth แล้วก็ competence ได้โดยธรรมชาติ รู้ไหมคะว่าเวลาเราเจอใครครั้งแรก สมองเราจะแอบยิงคำถาม เช็คคนตรงหน้าทันที สองข้อโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ข้อแรกเนี่ย สมองจะเช็คก่อนเลยว่าคนนี้มาดีหรือมาร้าย เป็นมิตรหรือเปล่าจริงใจไหม ส่วนข้อที่สองเนี่ย มันจะเช็คว่าเขาเก่งจริงหรือเปล่า แล้วค่อยดูว่าคนนี้ฉลาดไหม ทำงานเก่งไหม มีภาวะผู้นำหรือเปล่า ที่สำคัญคือคนเราจะตัดสินว่านิสัยดีไหมก่อนเก่งเสมอค่ะ เพราะสัญชาตญาณน่ะเราต้องการว่าเขาปลอดภัยไหม ก่อนที่จะไปสนใจว่าเขาเก่งแค่ไหนนั่นเอง How to เลยนะคะ วิธีอัปเกรดเสน่ห์แบบที่เข้าใจง่ายสุดๆ ถ้าอยากให้คนรักและให้คนเกรงไปพร้อมๆกันให้ทำแบบนี้ค่ะ หูต้องทำงานมากกว่าปาก เวลาคุยกับใครไม่ต้องรีบแทรก อย่าเงียบเพื่อที่จะหาคำพูดมาตอบ แต่ให้ฟังเขาให้จบพยักหน้าเบาๆเป็นจังหวะ เหมือนเรากำลังกินใจในสิ่งที่เขาพูด ยิ้มค่ะ ยิ้มให้ถึงดวงตาเลยนะ อย่าแค่อ้าปากยิ้มเฉยๆ ให้ลองนึกถึงเรื่องที่คุณแฮปปี้ที่สุด คนจะรู้สึกว่าเราจริงใจ ไม่ใช่ยิ้มตามมารยาท จำชื่อเขาให้แม่น ชื่อคือเสียงที่ไพเราะที่สุดสำหรับมนุษย์ค่ะ ลองเรียกชื่อเขาในจังหวะที่เหมาะสมนะคะ เช่น ตอนเริ่มทักทายกัน หรือตอนจะให้คำชมเขา ให้มันดู soft tone ที่สุดนะคะ น้ำเสียงนุ่มนวลที่สุด มันจะช่วยพังกำแพงความระแวงลงในพริบตา วิธีทำให้คนเกรงใจ แล้วก็เชื่อถือเรา หัวใจคือทำให้ดูเหมือนเราคุมเกมอยู่ พูดช้าลงแต่ชัดเจน คนที่พูดรัวๆๆเร็วๆๆมันจะดูประหม่าค่ะ ให้ลองพูดช้าลงนิดนึง ทิ้งจังหวะหยุดหลังพูดประโยคที่มันเด็ด หรือว่าจบเพื่อให้คนฟังได้คิดตาม ตัดคำฟุ่มเฟือยทิ้งค่ะ พยายามลดคำว่า เออ คือแบบว่า เออ เออ แบบว่า อะไรเงี้ย ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ให้เงียบดีกว่า เงียบแทนคำพูดพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้เราดูฉลาดขึ้นทันที ยืนหรือนั่งนะคะ ให้ตัวใหญ่เข้าไว้ ไม่ ไม่ใช่เบ่งนะคะ มันคือการยืดตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง อย่าห่อไหล่ อย่าก้มหน้า ยืนให้เต็มเท้าทั้งสองข้าง ความนิ่งของตัวเรามันจะส่งพลังออกไปว่าฉันเอาอยู่ สูตรผสมค่ะ จำง่ายๆแค่สามจังหวะนี้พอค่ะ หนึ่งนะคะ เจอกันครั้งแรก ยิ้มหวานสบตาเรียกชื่อ เพื่อเปิดใจ สอง ตอนคุยเนื้อหาเนี่ย ให้หลังตรงพูดชัดทิ้งจังหวะหยุดทำให้เขาเชื่อถือ และสาม ก่อนจากกัน ขอบคุณด้วยใจสบตาอีกครั้งและทำให้เขาประทับใจไม่ลืม เราต้องใจดีให้คนรัก นิ่งให้คนเกรง แค่นี้เสน่ห์ก็ล้นแล้วค่ะ ดอกเตอร์เอมมี่บอกว่าเมื่อเราทำ power posing หรือการปรับท่าทางให้สง่างามอะค่ะ สมองเราจะหลั่งฮอร์โมนความมั่นใจออกมาทันที นั่นคือสิ่งที่คนรอบข้างจะรู้สึกได้ก่อนที่เขาจะเห็นหน้าเราชัดๆซะอีก ท่าทางเปลี่ยน สมองเปลี่ยน คนรอบข้างรับรู้ทันที โอปราห์วินฟรีนะคะ ผู้หญิงที่ไม่ได้สวยตามมาตรฐานเลย ไม่ใช่พิมพ์นิยมในยุคแรกๆแน่นอน แล้วเธอมี presence ที่แข็งแกร่งมาก เธอกล่าวไว้ว่าคนเราจะลืมสิ่งที่คุณพูด ลืมสิ่งที่คุณทำ แต่พวกเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่คุณมอบให้ มันคือการบอกเราว่า ไม่ว่าคุณจะมีสีผิวแบบไหน มีจุดบกพร่องตรงไหนที่คุณไม่ชอบ แต่ถ้าคุณยังมองว่ามันคือปมด้อย พลังงานที่คุณส่งออกมา มันก็จะดูหม่นหมอง เสน่ห์ไม่ได้มาจากหน้าตาหรือคำพูดล้วนๆค่ะ แต่จะมาจากพลังงาน น้ำเสียง และภาษากายที่คุณส่งออกไป เหมือนหนังเรื่อง Isn't It Romantic รักฉันซึ้งปนฮาค่ะ เล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชีวิตที่ไม่เคยมองตัวเองว่ามีค่า พอวันหนึ่งเธอเริ่มรักตัวเองจริงๆ โลกทั้งใบของเธอมันเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่เพราะหน้าตาเธอเปลี่ยน แต่เพราะมุมมองที่เธอมีต่อตัวเองเปลี่ยน เมื่อความเชื่อข้างในเราเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน คนรอบตัวก็จะสะท้อนกลับมาแบบใหม่ สุดท้ายนี้ทีน่าอยากบอกว่าความมีเสน่ห์ไม่ได้หมายถึงการที่คุณต้องเหมือนใคร แต่มันคือการที่คุณเป็นตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีคำขอโทษ คุณไม่ได้ขาดเสน่ห์ คุณแค่เผลอให้มาตรฐานคนอื่นมาตัดสินคุณค่าในตัวเอง และวันนี้ทีน่าหวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณเปลี่ยนความเชื่อนั้น แล้วออกไปใช้ชีวิตในฐานะผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่สุดในแบบของคุณเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า อี พี หน้านะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ บ๊ายบาย